ท่านผู้ชมครับ Showcase วันนี้ผมอยู่กับโปรพาที่สนามกอล์ฟบางปะกง Riverside Country Club ครับไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
ไม่ไกลแล้วก็เดินทางสะดวก
จริงๆแล้วถนนขับง่ายขับสะดวกแล้วก็คือถ้าไม่นับคอสะพานมอเตอร์เวย์อย่างเดียวนะที่เหลือคือดีหมดเลย
ดีคอสะพานก็ดีดีดีขึ้นดีขึ้นเยอะตอนนี้ตอนนี้ดีเลย
ดีได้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 เบรกหน่อย ได้ฝึกเบรกนิดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เซ็นเซอร์รถทำงานก็เราก็ว่าไปตามสภาพ
ครับ
ถูกไหมครับคนเล่นกอล์ฟก็ต้องเล่นตามสภาพอยู่แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาเริ่มถ่ายกันที่หลุมสิบ
หลุมสิบ
เป็นพาสี่ dogleg ซ้าย
นิดนิดคือไม่ได้ถึงกับเยอะ
อ่า
แต่ว่าต้องบอกสนามบางทีที่นี่คนเยอะ
อืม
เขาก็จะพยายามปรับมาปล่อยหลุมหนึ่งบ้างหลุมสิบบ้าง
ครับผม
บางคนเจอหลุมสิบเป็นหลุมแรก
ของวันเลย
ของวันเลย
อืม
แล้วพอเจอเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยนักกอล์ฟจะชอบมาตำแหน่งตรงนี้ เป็นตำแหน่งยอดฮิตของสนามที่นี่เลย
คือ มันจะมีถ้าเหลี่ยมไปทางขวามันจะมีบังเกอร์ดักอยู่นะครับมันจะมีบังเกอร์ดักอยู่ประมาณสามบ่อ
อ่า ใช่ครับ ฮะ
ถ้าคุณตีถึงก็อาจจะตกบังเกอร์ถ้าไม่ถึงก็โอเคแฟร์เวย์จากตรงนู้นเข้ากรีนเหลี่ยมดี
ครับ
แต่มันจะมีอีกเหลี่ยมที่เจอบ่อยๆก็คือหลุดแฟร์เวย์มาทางซ้ายอย่างที่เราอยู่ตรงนี้
อือฮึ
ความที่มัน dogleg ซ้ายเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นดงต้นไม้แต่ต้นไม้ไม่ใหญ่นะต้นไม้เล็กๆเพียงแต่ว่าระยะ drive ของเราเนี่ยมันจะพาเรามาอยู่ใกล้ดงหรือในดง
โดยประมาณ
อืม
เพราะว่าที่เนี่ยมันแบ่ง TeeOff ค่อนข้างหลายช่วงอายุดี
หลายช่วงอายุ
ก็คือ <laughs> พูดอีกแล้ว
หลายฝีมือก็ได้โถมันก็แบบผู้หญิงผู้ชายช่องกะ
เอาหลายฝีมือนะจะหลายช่วงอายุฟังดู คือ
นักกอล์ฟที่หลากหลาย
มีโปรมีทั้งมีจนยันผู้สูงอายุจนถึงผู้หญิง
ครับ อืม
มันก็เลยแบ่งมาแต่ถ้าตำแหน่งเนี้ยมันจะเป็นแท่นโปร
อืม
ที่จะมาเหลือระยะประมาณนี้
ทีนี้เราจะคุยกันเรื่อง natural instinct นิดหนึ่งว่าเมื่อเรามองเสร็จแล้วเนี่ยสัญชาตญาณของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมองไม่เหมือนกัน
ครับ
วันนี้บางครั้งอาจจะมองไม่เหมือนกันบางครั้งอาจจะมองเหมือนกันแต่ความที่เราเป็นทีวีเราจะพยายามนำเสนอวิธีคนละวิธี
อือฮึ
ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ตรงนี้ก็คือตีมาลูกตกตรงนี้เลยปักปรากฏว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยต้นไม้ดงเนี่ยอยู่ในในโดยเฉพาะต้นเนี้ยมันไม่สูงมากนะแต่มันสูงพอที่จะทำให้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกหลาถึงธงเนี่ยถึงกลางกรีน
อือฮึ
ชนได้
อืม
อาจจะเหินไม่ทันที่จะชนไม่แน่ถ้าต้องสอยให้ข้ามก็อาจจะกลายเป็นสั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรายังงกว่าเราจะตีให้ถึงกรีนให้ได้เราก็จะตีข้ามต้นนี้ skill ต้องสูงมากอ่ะต้องตีไกลมากด้วย
อือฮึ จะจะบอกอย่างนั้นไม่ได้ เป็นเป็นพูดง่ายๆมันเป็น feeling ของสมมุติว่าเดินมาถึงลูกเนี่ย
อืม
ความรู้สึกพี่เจกับพาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
ใช่
โจทย์แรกพี่เจคิดเนี่ยพี่เจคิดว่าพี่เจจะตียังไง
ถ้าพี่เจตี คือตอนนี้มันก็คือมีมีไอ้เคาะออกผมไม่ยอมทำอยู่แล้ว
อือฮึ
ยอมงัดข้ามแล้วมันสั้นไปหน่อย ตีช่องนี้แทนซ้ายของต้นนี้ไอ้ไอ้รูนี้พอผ่านไปได้แล้วต้องตรงๆหรือเฟดหน่อยๆ
อือฮึ
กับอีกทีนึงคือต้องอ้อม
อือฮึ
ดรอหักคอกลับมาเลย
แต่ดรอเนี่ย
ออกไปนู่นแล้วกลับมา
อือฮึมีโอกาสที่จะระยะจะถึง
ถ้าดรอระยะน่าจะถึง
อือฮึ
ถ้าเฟดอาจจะสั้นได้
เป็นไปได้
พี่มองตอนนี้พี่ว่าพี่เล่นดรอพี่ยอมหักคอดรอยอมออกไปนี่เลย แล้วให้มันหักคอดรอกลับมา
อือฮึ โอเค
ก็เป็นแนวบังคับอะคุณต้องตีข้ามเฟด
โอเคจริงๆภาพภาพพาที่ที่มองเนี่ยจริงๆคือพามองเลยว่าต้องตีข้ามแล้วเฟดอย่างน้อยเนี่ย พาจะไม่ถึงแต่
จ่ออยู่ข้างหน้า
เคลียร์ต้นไม้แน่นอนความรู้ความรู้สึกของพา
โอเคโอเค
โอเค
อย่าฝืนให้ผมไปฝืนเล่นวิธีเขาผมก็จะเล่นวิธีที่ไม่ถนัด
อือฮึ
เหมือนกันสายตาเรามองว่าเฮ้ยวิธีนี้วิธีที่ใช่ละ เราก็ ความเสี่ยงพอกันไม่ได้ต่างกันมากมาย
ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นผมไปดรอนะ
เชิญก่อน อืม
เยี่ยม ในแง่ผลงานผมไม่ออนแต่ผมพอใจนะเพราะว่าตอนที่เล็งเนี่ย ผมเล็งออกไปขวาของบังเกอร์อีก
อือฮึ
ในเหลี่ยมที่ผมตีออกไปแล้วลูกมันต้องเลี้ยวกลับเข้ามานี่ก็คือเกือบเกือบ on ละ จากตรงนี้ก็คือ up and down ก็ต้องมี skill ในตัวที่จะทำพาร์ให้ได้
จริงๆคือมันเป็นความรู้สึกแรกที่ เรา รู้สึกได้ตอนที่จะตีแต่ว่า
ใช่
ผลงานเนี่ย ไม่ได้บอกว่าของใครจะดีกว่ากันนะจริงๆแล้ว
แล้วแต่ถนัด
แล้วแต่ถนัดมากกว่าเป็น feeling ที่เรารู้สึกไอ้ลูกที่พาคิดพาอาจจะชนต้นไม้ก็ได้กลายเป็นทางเลือกพี่เจดีกว่า แต่มันเป็นแค่ความรู้สึก
ความถนัด
ความถนัดความรู้สึกที่ภาพที่เห็นมากกว่า
ดีที่สุดคืออย่ามาซ้ายหลุมเนี้ย
<laughs> เพราะว่า
หลุมสิบเนี่ยอย่ามาซ้ายหลุมเนี้ยอยู่ไปทางกลางๆกับขวาขวาเนี่ยขึ้นกรีนโอเคกว่าเยอะ
แต่แต่ที่บอกอ่ะคือเขาทำดีดีไซน์ดีคือ มันมีบังเกอร์มาดักตรงกลางไฟเวย์แล้วก็ยกให้เห็นว่ามีบังเกอร์ชัดเจนแล้วก็บีบไฟเวย์
ใช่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 
ซะแคบเลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าคุณมาตีที่บางปะกงริเวอร์ไซด์คันทรีคลับแล้วคุณไม่เจอหลุมสิบคุณไม่เจอโจทย์ที่เราคุยกันเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเล่นผิดแท่น
อ่าฮะใช่
ถ้าคนเล่นผิดแท่นจะไม่เจอตรงนี้เช่นคุณตีไกลพอสมควรแล้วคุณเล่นแท่นขาว คุณก็จะข้ามทุกสิ่งทุกอย่างมาจ่ออยู่หน้ากรีนเลย
กลายเป็นหลุมสั้น
กลายเป็นหลุมสั้นคุณจะไม่เจออุปสรรคที่เราพูดถึงเลยว่าพูดอะไรของคุณว่าไม่เห็นมีเลย อ่าใช่ไหมคุณจะไม่เจอ
ใช่ใช่
คนที่เจอเนี่ยคือพวกที่ตีระยะปกติแล้วก็เล่นแท่นปกติของตัวเอง
ครับ
นะครับหมายความว่า ควรจะเล่นแท่นหลังก็ไปเล่นแท่นน้ำเงินแท่นดำไปเลย
ครับ
ถ้าโอเคระยะขนาดแท่นแท่นขาวก็จะเจอโจทย์เดียวกับเรานี่แหละ โดยประมาณ
อือฮึ
นะครับมันจะจะไม่เจอก็ต่อเมื่อตีไกลแล้วอยู่แท่นหน้า
อือฮึ
อันหน้าถึงจะไม่เจออ่ะเดี๋ยวเราไปสถานการณ์ต่อไปครับว่า
ถูกต้อง
natural instinct ที่เรามองสถานการณ์เล่นไม่เหมือนกันเนี่ยมันทำยังไงออกมาได้อีกบ้าง มาต่อกันที่สถานการณ์ที่สองนะครับซึ่งตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมัน open มากนักกอล์ฟเล่นยังไงก็ได้เนื่องจากว่า drive มาดี
อือฮึ
นะนี่หลุมถัดไปเลยนะหลุมสิบเอ็ด
ถูกครับ
แล้วก็ drive มาอยู่ใน fairway กรีนอยู่ข้างหลังกรีนค่อนข้างกว้างพอสมควร เพราะฉะนั้นคุณจะตี fade เข้ารอเข้า ได้หมดทุกรูปแบบคุณมองแล้ว
ถูกต้อง
คุณอยากเล่นแนวไหน
จริง ๆ หลุมเนี้ย จาก tee off มาเลยดีกว่าว่าเป็นหลุมที่เปิดมีโอกาสที่จะทำแต้มได้เลย
อืม อืม
ที่ที่สนามนะ แล้วก็มุมเข้ากรีนก็เช่นกัน กว้างมีพื้นที่ก็มีแค่ทรายสองบ่อดักด้านข้าง
อืม
คือมันโจทย์ก็คือพลาดจริง ๆ เลยถึงจะ ไปหลุดไปในบังเกอร์
คือเป็นหลุมลักษณะที่ เราตั้งเป้าพาให้กับตัวเอง
อือฮึ
หรือถ้าตีดีก็อาจจะได้เบอร์ดี้แต่ถ้าหลุดพาหลุมนี้
ใช่ครับ
จะเป็นหลุมที่เสียใจนิดนึงว่าไม่น่าหลุดเลย
ถูกต้องครับ
เพราะว่ามันไม่มีอะไรลงโทษมากมายคือเราตีผิดเยอะไปเอง
ใช่ ถูก
ถึงได้เสีย ถูกไหมทีนี้ระยะที่เหลือดูจากตอนนี้เนี่ยมันคือถึงธงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อือฮึ โดยประมาณใช่
ใช่ไหมโดยประมาณหน้ากรีนหนึ่งร้อยสิบ ก็ห่างกันประมาณสิบห้าหลาจากหน้ากรีนเข้าไปถึงธง
คือมีพื้นที่อ่ะพูดง่ายๆจากจากขอบกรีนไปธง
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคุณเป็นไงพอดีไหม
คือ pitching กำลัง
ใช่เลย
กำลังเหมาะกำลังกำลังกำลังใช่คือไม่ได้ตีเน้นจนเกินไปคือตีแบบ control ได้ดี
โอเคนี้ ในเมื่อเราจะโชว์สองสถานการณ์ที่ที่ไม่เหมือนกันในกรณีผมเนี่ยบังเอิญหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ถ้าว่าไปแล้ว pitching เต็มเนี่ยเกิน
อือฮึ
ถ้า pitching ไม่เต็มของผมเนี่ยผมถนัดตัวเลขที่ประมาณแถวๆหนึ่งร้อยสิบมากกว่า ซึ่งในกรณีนี้มันก็จะตกแค่หน้ากรีนแล้วมันก็จะไม่ไปไหนมันก็จะอยู่กับที่
อือฮึ
มันก็จะสั้นไปสักสิบกว่าหลา
อือฮึ
อ่าซึ่งก็ไม่สวย เป็นระยะบอร์ดผม เพราะฉะนั้นผมจะเลือกต่างคุณแล้วกันคุณตีปกติถูกไหม คุณตีเข้าปกติ
ก็คือผมเพราะระยะนี้ผมก็โยนเข้าธงอยู่แล้วอยู่อยู่แล้วไง
โอเคของผมต้องแต่งนิดนึงสำหรับผมเนี่ยผมจะโยนด้วยเหล็กที่ตั้งขึ้นมาอีกหน่อย แล้วตีไม่เต็มวง ให้ตกก่อนถึงกรีนเลย
อืมคือ
ด้วยความเข้าใจว่ามันจะวิ่งต่อเข้าไป
พูดง่ายๆต้องการให้เหล็ก ตกหน้าแล้วก็ให้มัน release ไปคือไม่มี spin ว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะถ้าตี pitching เต็มตอนนี้ของผมคือหลังกรีน ระยะของผมคือสุดกรีนเลย ถ้าตีทอนออกก็จะตกหน้ากรีน แล้วก็จะหยุด
อ๋อโอเคก็
ผมไม่มีระยะไหนที่มันตี on green มันมันมีหน้ากรีนกับหลังกรีน
คือเป็นระยะกักโอเค จริงนี่กลายเป็นเริ่มอายุเยอะแล้วนะถ้าคิดถึงขั้นนี้ได้เนี่ย
ฮะ คิดเยอะไปใช่ไหม
โอ้โหนี่นี่คือกอล์ฟกอล์ฟระดับ ประสบการณ์สูงเป็นกอล์ฟผู้ใหญ่นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ขอบคุณครับ
ไม่น่าเชื่อว่าจะคิดได้อย่างนี้
เราต้องการนำเสนอสองแนวคิดสองวิธีการอยู่แล้วคุณไปคุณปกติคุณไปก่อนเลย
อ๋อโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวตีก่อนโอเค
ไป อย่าไม่ออนนะ
<chuckles>
คนระยะไม่กักก็ตีสบายแล้วไม่ต้องคิดมาก
อืม
ความที่อ่อนซ้อมด้วยจริงๆแล้ว
อือหือ
ส่วนตัวนะ ให้เอาพีเอ gap wedge มาตีเต็มวงอ่ะระยะน่าจะพอดีแต่ gap wedge ตีเต็มวงเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยส่วนตัวโดยเฉพาะยิ่งหญ้านุ่มๆอย่างเงี้ยมันจะแบบ
อือหือ
มันจะชึกได้มันจะขุดเยอะไปหน่อยได้ อันนี้
พูดง่ายๆเป็นเป็นเป็น feeling พี่เจดีกว่า คือ natural instinct
ก็คือมีความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำได้หรือไม่ได้ instinct ก็คือยอมแทงด้วยเหล็กหน้าตั้ง แล้วให้มันวิ่งขึ้นในกรณีนี้เอาเหล็กถึงเหล็กเจ็ดเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบตีเหล็กเจ็ดเลยนะเนี่ย
อือฮึอือฮึ
แล้วก็แค่มันปล่อยมันวิ่งวิ่งเอา
อืม
ก็เป็น skill ที่ติดตัวมาจากการมุดต้นไม้เยอะ
โอ้โห
ในวัยเด็ก มันต้องตีต่ำเป็น
<laughs>
โอเค
เยี่ยมพี่
ขอบคุณครับแต่ผลงานผมมันมันจะฟลุกฟลุกกับของพาคือช็อตของโปรพาเนี่ยเป็นช็อตของสถานการณ์ปกติที่ นักกอล์ฟทั่วไปควรเล่น เพราะว่ามันก็คือการขึ้นกรีนด้วยระยะคุ้นเคยวิธีคุ้นเคยจบไม่มีอะไรมากมาย
อืม อือฮึ
ของผมมันเป็นช็อตแก้ไขหน่อย ถูกไหมมันคือมันดันมีระยะบอดถ้าเราซ้อมมาดีเราไม่มีระยะบอดเราก็ มีวิธีเล่นที่ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันวัดดวงตรงที่ว่ามันต้องตกแล้วมันต้องคลายตัวถ้าตกแล้วมันเจอไปจุดนิ่ม
แต่
มันก็อาจจะไม่ขึ้น
อืม แต่มันกลายเป็นความรู้สึกแรกที่พี่เจคิดว่ามันเล่นแล้วได้มันจะออกมาผลงานได้ดีไง
มันคือวิธีที่คุมได้ที่สุดที่มั่นใจที่เล่นในวันนี้
เอาเป็นความมั่นใจด้วยดีกว่า โอเค
อาทิตย์หน้าอาจจะดีกว่านี้ในอีกวิธีนึงก็ได้ถ้าได้ซ้อมหน่อย
งั้นจบเลยมาในฐานะมา
อาเชิญนะ
อยากใกล้อยากรู้สึกว่าได้ feeling เบอร์ดี้นิดนึง อืมอืม เยี่ยม ขออนุญาตเก็บลูกให้
ขอบคุณครับ
เบอร์ดี้เยี่ยมครับ
เดี๋ยวเราไปลองอีกสักสถานการณ์สองสถานการณ์ครับตามเวลาที่เรามีนะครับเผื่อจะได้ไปนึกออกว่าเวลาไปเล่นจริงเนี่ย เห็นปั๊บเรานึกยังไงเพื่อนเราอาจจะนึกอีกแบบแต่ถ้าทำได้
อือฮึ ครับ
วิธีที่ทำได้วิธีที่ดีสุด
โอเค
มาสถานการณ์นะครับอันนี้เป็นหลุมเก้า
พาห้า
ตีเข้าคลับเฮาส์แล้วตอนนี้
ครับ
เห็นไหมซึ่งหลุมนี้เนี่ยก็ต้องวางแผนเล่นในการหนีน้ำมาดีๆ
เป็นหลุมพาห้าที่ ไม่ยาว
อืม
แล้วก็จาก TeeOff มาเป็น dogleg ขวา
โอเค
นักกอล์ฟที่ตีไกลส่วนใหญ่มักจะตีตัด
ครับ
แต่ต้องระวังในเรื่องของ โอ บี
อืม
แต่พอตัดมาแล้วเนี่ย โจทย์คือมันมีบ่อน้ำหน้ากรีนที่เว้าเข้ามา
น้ำมันเออมันก็ไม่ถึงกันหน้ากรีนเต็มที่นะแต่มันก็มีพื้นที่อยู่แค่ประมาณสักสี่สิบหลาห้าสิบหลาหน้ากรีนนะ
อืม
ถ้าเกิดว่าวางมาไม่เป๊ะจริงๆเนี่ยแล้วไปซ้ายเนี่ยมันตกน้ำได้อยู่
ถูกต้อง
หลายคนก็จะลั่วขวามาหน่อย
เอาเป็นว่าโจทย์แต่ละโจทย์ที่คิดมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ตัวผมเองเนี่ยมักจะมาประจำเหมือนกัน
เวลาคุณมาเล่นสนามนี้คุณมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม พูดง่ายๆ
<laughs> รู้สึกว่า คือหนึ่งมันกลัวน้ำแล้วมันเป็นพาห้า
อืม ครับผม
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าพาห้าหลุมเก้าด้วย มันเป็นหลุมสำคัญ
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า จะต้อง เบียดมาก่อนอย่างน้อยเซฟ
ครับ
แล้วมาเล่นช็อตสาม ถ้าไม่ on พลาดมาฝั่งนี้ก็ยังเล่นช็อตที่สามขึ้นไปมีโอกาสเป็นเบอร์ดี้ได้
ทำไมเราไม่พาไปดูสถานการณ์ที่ระยะมันเท่ากรีนเท่าธงไปเลยก็เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีทั้งบังเกอร์มีทั้งต้นไม้ถ้าคุณตีมาระดับธงแล้วคุณลั่วขวามาเนี่ยมันเล่นยากมาก
อืม อือฮึ
ถ้าคุณยอมสั้นหน่อย เป็นการวางตัวช็อตสองมาเนี่ยไอ้สามขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ไกลอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ครับ
แต่บังเอิญเหลี่ยมนี้คือเหลี่ยมที่มีอยู่หนึ่งต้นต้นเล็ก
อยู่ดีมาต้นเนี้ยคือปัญหา
ๆเออ แต่มันถ้าสำหรับคนที่มั่นใจในการเล่นของตัวเองอยู่แล้วเนี่ย คุณก็ไม่น่าจะวุ่นวายกับมันมากหรอกแต่
เคยถามว่าทำไมไม่เอาออกอ่ะ <laughs> บอกเนี่ยคือจุดสำคัญเลยที่คนมักจะเจอ
มันต้นนิดเดียวนะแต่มันเป็นต้นที่มันอยู่ในจุดยุทธศาสตร์พอดีเพราะฉะนั้นเราเราจะให้เล่นคนละวิธีก็คือโปรพาก็คือจะตีข้ามต้นไม้
ครับ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมครับความท้าทายของช็อตนี้อยู่ตรงไหนของการตีข้ามต้นไม้หญ้าตรงนี้ค่อนข้างฟู
อือฮึ
วันนี้วางลูกให้ลอยด้วย ดูเหมือนธรรมดาเวลาลูกลอยอยู่ยอดหญ้าเนี่ยเราจะดีใจใช่ไหม
แต่ลายอย่างเงี้ยไม่ดี
เฮ้ยมันตีง่าย แต่ในกรณีนี้เขาต้องการสอดใต้ลูกสอดใต้ลูกเพื่อให้ลูกโด่งลูกลอยอยู่เหมือนเอาลูกวางบนทีแล้วให้ตีเวทอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
มันมีสิทธิ์ที่จะลอดลูกและลูกอยู่ที่เดิม
เป็นไปได้สูง
หรือต่อให้ไปก็เสียน้ำหนัก นั่นคือที่มาของทำไมผมไม่อยากตีข้ามผมมีความรู้สึกตีโด่งข้ามเนี่ย เล่นยากผมตีมุดต่ำให้มันกุ๊ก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 ไปเนี่ย เออมันถ้าตีนะ
มันยังมีโอกาสเล่น
รู้สึกผมชอบมุดมากข้ามข้าม
<laughs>
<laughs> แนวแนวโน้มผมนะสายตาผมมอง natural instinct มุดดีกว่า
ทุกทุกช็อตที่ผ่านมานี่
มุด
จะมุดท่าเดียวนะ
มุดท่าเดียว
ชอบมุดมาก โอเค
บังคับคุณข้าม เยี่ยม สุดยอด ทั้งสองวิธีมีความท้าทาย ของผมโจทย์ยากคือ อย่าดันตกในรับยาว
อืม
เพราะถ้าตกในรับยาวมันอาจจะดีดออกมาหรือไม่ออกมาคุมน้ำหนักยากมาก แต่ถ้าผมจะตกหญ้าสั้นมันก็จะซ้ายของธงไปพอสมควร
อือฮึ
ก็ก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาไปยังไงเอาชัวร์
แต่แต่แต่มันก็มีข้อดีโจทย์แรกที่พี่เจเลือกเนี่ยผมก็ยังคิดว่าผมจะเลือก เพราะว่าหนึ่งมันตัดในเรื่องของ ต้นไม้ออกไป
ตัดต้นไม้ตัดลอดลูก
คือ ถูกมัน
วิธีคุณอืม
วิธีพาเนี่ยกลายเป็นพอพี่เจพูดมาพาก็เข้าใจว่าถ้าเป็นเวจเนี่ยแล้วต้องการให้มันลอยข้ามต้นไม้เนี่ยมันก็ต้องเปิดหน้าเหล็ก
อืม
พอเปิดหน้าเหล็กมามันมีโอกาสที่จะลอดลูก
ใช่
มันก็เลยคิดว่าสิ่งที่พี่เจคิดอาจจะดีกว่า
ถ้าเกิดว่าดูจาก payoff มันคือ high risk high return นะครับของเขา high risk กว่าถ้าเขาพลาดมันคือพลาดเสียหายเยอะเลยมันชนต้นไม้แล้วอยู่ในรัฟมันลอดลูกมันอยู่ที่เดิมแต่พอสวยมันก็คือสวยมากของผมคือไม่มี
อือฮึ
risk ตรงนั้นแต่มันก็โอกาสสวยมันก็น้อยกว่าเพราะมันอาจจะกระเด้งกระด้องกระแด้งไงก็ไม่รู้มันอาจจะวิ่งมากกว่าที่คิดก็อ่อนห่างกว่า
ฮะ ครับ
ได้อย่างเสียอย่าง
ครับ
นะครับคุณก็ต้องเลือกเอาเองว่าวิธีไหนถ้าผ่านไปอีกสองเดือนสามเดือนปรากฏอยู่ดีผมซ้อมมาผมมีความมั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้นมาถึงสถานการณ์เดียวกันผมอาจจะเลือกวิธีคุณก็ได้
อืม
เพียงแต่ว่าวิธีนั้นเนี่ยไม่ใช่วันนี้
อือฮึ
สำหรับผมมันมีข้อแม้ผมต้องมั่นใจกว่านี้ผมถึงจะกล้าตี
ถูก แล้วก็แต่ละคนก็อาจจะไปมีอีกหลากหลายวิธี
ถูก
อันนั้นคือเป็นของคุณ
นึกอะไรไม่ออกตีอัดบังเกอร์เลยไประเบิดทรายเอาอีกที
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอาเหรอ
อื้อหือถูกทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวไม่ลง
โจทย์ข้อแรกเลยสิ่งที่ไม่ได้คือน้ำหนักไม่พอ <laughs> พัดไม่ถึงหลุมพัดไม่ถึงหลุมไม่มีทางลงจำไว้นะครับไม่ว่าจะเล่นอะไรสวยขนาดไหนพัดไม่ถึงหลุมไม่มีทางลงครับเจ็บใจ